ชาวบ้านบางระจัน สถานการณ์ก่อนเกิดการต่อสู้ กองทัพพม่าภายใต้การนำของพระเจ้ามังระ ส่งทัพมาตีหัวเมืองต่างๆ ของกรุงศรีอยุธยา กองทัพพม่าตีเมืองตาก เมืองพิษณุโลก และหัวเมืองอื่นๆ เพื่อเตรียมเข้าตีกรุงศรีอยุธยา การรวมตัวของชาวบ้านบางระจัน ชาวบ้านจากหมู่บ้านบางระจัน ปัจจุบันอยู่ในจังหวัดสิงห์บุรี รวมตัวกันเพื่อต่อต้านพม่า ผู้นำของชาวบ้านได้แก่ขุนสัน นายแท่น นายทองเหม็น นายอิน นายโชติ และคนอื่นๆ พระอาจารย์ธรรมโชติเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้าน การตั้งค่ายบางระจัน ชาวบ้านบางระจันสร้างค่ายเพื่อป้องกันตนเองและเตรียมอาวุธสำหรับการต่อสู้ สามารถต้านทานการโจมตีกองทัพพม่าได้หลายครั้ง การสู้รบกับกองทัพพม่า พม่าส่งแม่ทัพสุรินทราชานำกำลังเข้าตีค่ายบางระจัน ชาวบ้านบางระจันสามารถต้านทานการโจมตีของพม่าได้ถึง 8 ครั้ง การแตกของค่ายบางระจัน พม่าใช้ปืนใหญ่เข้าตีค่ายทำให้กำแพงค่ายพังลง ชาวบ้านบางระจันถูกสังหารจนเกือบหมด ค่ายถูกทำลาย ผลกระทบหลังการล่มสลายของค่ายบางระจัน กองทัพพม่าสามารถเดินทัพต่อไปและเข้าตีกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาแตกในวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2310 การต่อสู้ของชาวบ้านบางระจันกลายเป็นตำนานแห่งความกล้าหาญและความสามัคคีของคนไทย